อุแองคุน้ำนี่บ่ได้มีบ่เฮาตักน้ำมาไว้นี่
เนาะ
คือบ่เห็นเนาะ
ก็คือบ่เห็นเนาะ
ข่อยก็ว่าอยู่
แม่นอยู่
อืม
ใส่ได้แล้วก็ยา
ทั้งหลังหันบนอาบน้ำ
เออสอง
อืม
ใส่ได้แล้วก็ยาคู่ก็มีถึง
อันนี้บ่
ในแดดไปสิก็อาบเลยอาบแข่งแดดเลยบ่อน
เนาะ
อาบแกงแดด
คือใดนี่ขอน้ำเพิ่นบ่น้ำน่ะโอ
ขอน้ำเพลิน้
ไฟก็แม่น
ไผ่กับแมนของเพิ่นหมด
อืม ถ้วยบ่วงนี่คือบ่เห็นเนาะมีไว้
ตัวบวงก็อยู่อยู่เทิงพี่
เอาหม้อมีใบเดียวนะบ่หม้ออันเดียว
โดยหมอก็มีใบเดียวหมอแกงก็ใบเดียวหมอหนึ่งใบเดียว
เอาคุยังแฉะนะมาเข้า
อืม
อันนี้คู่มาเขา
อืมพี่น้องเอ้ยหม้อใบหม้อกระใบอย่างละอันอย่างละอันเนาะอ่าคือยังดีเดี๋ยวมีหม้อหนึ่งหุงข้าวหนึ่งข้าวน้ำอยู่ครัวก็แบบให้ไว้หันเลยเนาะแบบว่าล้างแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ย
โดยไอ้หมอ
ยัง
เออ
แนวกินนี่ แนวกินแบบว่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะแล้วก็มาพบมาพ้อกับทีมงานปันสุขมื้อนี้พี่น้องก็มุมเก่ามุมเดิมเนาะพี่น้องเนาะข้างหลังนี่แหละอ่าหลายคน เอฟ ซี คือจำได้ตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องปลาจีนเนาะอ่ะก็คือมายินดีกับเพิ่นเนาะคือวันนี้กับทางทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยก็อ่าตุชิดเนาะเพิ่นได้เอาข้าวมาฝากน้องเพิ่น ตอนแรกตัวซิดว่าสิเอามาให้เช้ากิโลพี่น้องเลยเนาะตัวซิดสิซอยน้องเพิ่นเองให้น้องเพิ่นเช้ากิโลดูโตนน้องเพิ่นเพิ่นว่าแต่ก็มีทางไอ้ฮักเขาเนาะทางทีมงานปันสุขนี่แหละเพิ่นก็บอกตัวซิดว่าเอามาให้เลยเพิ่นว่าหนึ่งกระสอบเนาะทีมงานเฮาว่าจังซั่นพี่น้องและก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะก็สิไปยินดีกับน้องเพิ่นมีข้าวน้ำกินเนาะบ่ต้องซื้อข้าวโลข้าวปอง แต่ว่ามาบัดน้องเพิ่นจักเฮ็ดหยังพี่น้องเลยเนาะ
อืมแดดแท้แห่งประเทศแดดแท้
โอ้ เฮ็ดอืมเนาะแดดดีนี่
เขาก็อายแต่ว่าอย่าพากันมายืนหัวเขา
โอเค พี่น้องเอ้ยไปเด็กหน่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ
คือเจ้าก็เว่าเข้าใจนะกว่า
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพออกมาก็ฮ้อนแดดดีป้าแดดฮ้อนไปก็เข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นกับครอบครัวเพิ่นเนาะโอเคจะเฮ็ดหยังเซลเซลอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเด็กน้อยหลายเนาะเพิ่นมาเล่นมาวนหลายคนพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีตุไปเข้าเลย
เด้อเนาะ
แม่เข้ามานั่งเล่นน้ำกัน
จัดกระฮ้อนพี่น้องเลยเนาะ
แมนอืม
อืมอายุก็หม้องสามสี่สิบนี่บ่
ไปไป อ่าเอา
มองสี่สิบปลายเท่ากันนี่แหละ
โอ
สบาย้ดีน้อง
อืมสบายดี
ปาจีนและแม่แล้วก็น้องตูชัยเนาะ
โดยโดย สบายดีสบายดีเนาะ
อืม
สวัสดีจุไซ
โดยสบายดี
ฮอดอีหลีอันนี้
อืม
แม่น
ปาพากันคุยหยังอันนี้คุยเรื่องหยังกันอันนี้ บ่
เรื่องใบแจ้งเกิดน้องเพิ่น้
โอ
เพิ่นว่า เอฟ ซี เนาะเพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าบ่เชื่อนายทุกคำ
อืมบ่เชื่อว่าน้องนี่เป็นคนไทยอีหลีบ่เชื่อ
แม่นเป็นลูกครึ่งแท้
หรือกรุงแท้บ่เนาะ
โดย
ทางเอฟ
แต่ว่าแท้เนาะแม่ เนาะ
ซี ทางตู้ใส่บ่
โดยแท้
อื
แม่นเพิ่นก็เม่นมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ม คือกันคือกันเนาะแม่นคือกัน แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
โดยเราเปอร์เซ็นต์สิตัวเพียง
เนาะนี่ตัวเป็นหยังตัวแล้วเฮา
ตัวมันสิได้เพียง
<laughs> เฮาก็เว้าเรื่องจริงเฮาก็เว้าเรื่องจริงเนาะ
จริงก็คือจริงแหละ โดย
อ่าบางเทื่อแม่เพิ่นอาจจะคิดว่า บ่ได้กลับไปแล้วล่ะ
โดย
อืมบ่ได้เก็บเป็นหยังไว้เนี่ยเนาะ
โดย
ประมาณนั้นคิดว่ามันก็
คิดว่ามันบ่มีคุณค่าแล้ว
อ่าเหี่ยวมันมีคุณค่าบ้านเมืองก็ไกลข้ามน้ำข้ามทะเล
โดย
แม่น
อ่าอีกอย่างก็ทุกข์ยากลำบากจักสิมีโอกาสเจอกันหรือบ่บางเทื่อความคิดของแม่แบบนี้ก็มีเนาะ
โดย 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 โดย
แม่น
อ่าบ่เป็นหยัง เอ่อ แม่บางเทื่อเฮา ถ่ายไปจังซี่ พอพ่อเพิ่นเห็นก็คือจำได้อยู่บ่ได้ใดเนาะ
โดย
จำแม่ได้ได้เนาะ
แม่น่ะจำได้ลูกบ่ได้แล้วเขามาแต่น้อยๆบ่
อื
อื
ม
ม
โดยโดย โอ้มีข้าวนำอันนี้เนาะ ข้าวสารสอบไงเลย ป้าฮอดบ่เดือนนี่
ฮอดเดือน
เดือนกว่าพุ่นไปจักเนาะ
โดยเลย
สามแม่ลูกเนาะ
สามแม่ลูก
สามให้ลูกกิน
นี่ทั้งพ่อเลี้ยงเพิ่นนี่ก็บ่ได้มาบ่มื้อนี้นะ
อืมทั้งพอสามคนกินข้าวมามื้อละถ้วยหมดมื้อยังบ่ได้หมด
<laughs> เพราะว่ามัน
อืม
กินแลงอีกถ้วยหนึงนะ
มื้อมื้อละโลบ่ฮอดบ่มื้อละโล
อืม
มื้อ
ก็ถ้วยนะก็ก็ได้โลและถ้วยหนึงกันนะมาพองใส่โลได้อยู่
อืม มื้อละโลก็บ่เบิดว่าซั่นซะ
อืม
มื้อละโลบ่ได้หมดเช้าเพลแลง
โอ้ อื ม
สามเทื่อกินยังบ่หมด
คือข้าวอันตุสิตเพิ่นเอามาให้นี่
กินข้าวสามคาบ
ห้าสิบโลบ่ได้นี่พี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
สอบหนึ่ง
ชอบไงด้วยนี่
แม่น
หลายเดือนเกือบสองเดือนผมไปจักเนาะเพอๆ
โดยเกือบสองเดือน
อืม ก็อยู่เฮือนสองคนก็คือเห็นไปเฮ็ดนั่งอยู่หลังบ้านทางหญ้าบ่นั่นน่ะ
ทั้งหยา
เอา
เพิ่นเลยทางหญ้าได้ทุกคำเลย
เนาะฮอดในนี้ทางหญ้านี่
แม่นพอ ออกแดดนิดนึงก็ยังสิเป็นวินแหละเพิ่นพา
ทั้งหยาได
อืม
กับน้องปลาจีนจะแม่นว่าดุข่อยว่า
้
อืม
โอ้ยว่าเนาะ
อืม
เอ้ย
ย่านมันหกมันเหื่ออะไร
ยามันหกมันเถื่อนแหละ
งูแง่วเนาะ
โดย
เฮือนเฮาบัดต่ำซ้ำ
โดย
อืมมันหกหญ้าขึ้นลายหกลายก็ห่วย
ยามใดขอยก็ทั้งตลอดอันนี้นะ
ยาม อื
อืมคืออัน
ม
ทางแม่วันบ่ชื่อเจ้าทางแม่วันนี่
โดยโดย
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่ซะแต่ละมื้อแต่ละวันนี่
บริยังจะไปหารั้วหาพื้นมาไว้ดังหนึ่งเขา
อื
อืมเดี๋ยวเราไปหาเฮ็ดเวียกรับเจ้ารับจ้าง
ม
หับจองหับจ้างมันก็บ่มีแหละมันหมดแหละ
หาอยู่หากินเด้
อืม
หาอยู่หากินกับไปหาหาหมุงหน่อไม้แหละ
อืม
แต่ลุงจับจ้างมันก็หมดแล้ว
ครับ อืม หาพื้น
ทั้งป่าทั้งดงก็ไปเพิ่นจ้างก็ไปป่าดงกระถางมัน
หาพื้นนี่เจ้าไปหาแนวใด
หาหาบมาที่ไหนไหนไม่คาดไง
ฮะ
โอ
อ๋อ้หาบอะไรพี่น้องเลย
หา
น้องปลาจีนก็ไปอยู่บ่
ไปอยู่ หาหาบเอาหาบแบบ
อืม
จะคืออุ้มเล็กหน่อยนี่แหละ
โอ
โอ้ห้มัดมา
มัดมาแล้วก็ใส่ตองนั่นแหละ
หาบคือตะกี้เห็นบ่
หาใส่มาตอง
ไกลบ่บ่อนไปหานี่บ่น้องปลาจีนไกลบ่อีกละ
โดย ดงนี้ดงหัวบาน หัวบานนี่แหละ
อืม
อื
หาหาหาบมือละหาบสองหาบ
ม มาไว้จุใบดังหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะ
ไว้ดังหนึ่งเขา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เท่านั้นบ่หมองเฮ็ดกินเตานั้นบ่
โดยโดยนี่ละ
โอ้
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็อยู่หั่น
หนึ่งเขาหนึ่งอ่างมันอยู่หันให้กิน
ครับ ฝนตกฟ้าลงแห้งๆนี่ จังไหนน้ำเปียกเบิดบ่แถวนี้
มันจะฝนตกมาแห้งอะ
ชอดพุ่นเลย
สอดพุ่นเลยแหละ
ปอ
มันไหลมาแต่หนทางพออันนี้มันต่ำหนทางมันสูงเลย
อืม คือเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกบ่เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่
เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ตกได้เมื่อวาน
ตอนแรงอะไร
โดย
แพงบ่อยู่พี่
อืม
บ่
โอ้อยู่บ้านข่อยแห้งเด้ทุกคำมีน้ำจนท่วมทาง
เนาะ เห็นอยู่เขาเขาเห็นเขาลงเพจ
อันนี้บ่ได้แห้งได้นี่นะ
อืมคันว่ายามพ้นนี่ท่วมเบิดไปจักแถวนี้เนาะ
น้ำท่วมก็ท่วมแล้วนี่
โอ้แล้วพา
แต่พอแต่ในนี่แหละบ่อื่นก็บ่
แล้วพาก็
อืม
ได้เป็นหยัง
มันต่ำได้อยู่นี่
โดย
เรื่องไอ้ถาม น้องปลาจีนเนาะแล้วพากันไปอยู่ไสอีล่ะ
ก็อยู่เทิงนี้แหละ
โอ้น้ำมันบ่ท่วมเบิดบ่แถวนี้
ถึงในเลย
ก็ท่วม ท่วมฮอดนี่
ขึ้นฮอดไส
นี่ท่วมหมด
ถึงฮอดติ
ฮอดเหยียบนี่
แต่นี้
วิดบล็อกนี่
บ่
อืม
ส่ำนี้
ที่อาเหยียบนี่บ่
โดย
โดย
โอ้
อ่าโธ่
เนาะแม่น้องดีใจ
เอาง่ายก็ซ้ำเป็น
น้องน้ำเนาะ
แม่นตะลุกเนาะ
อืมมันต่ำ
มัน
อืม
มันจะลงได้ใช่ ย่างเหยียบไปเลย
น้ำนี่มันสิบ่หนักส่ำฟ้าลมดอกเนาะ
แม่น
แต่ฟ้าลมนี่มันเฮาสิไปอยู่ทางใดว่าซั่นนะ
โดย
คันว่าแม่นแค่นี้มันฟ้าลมฝนตกแห้งเนาะ
มันเปิดแล้วนี่
แม่น
เบิ่งพากะพี่น้องเอ้ยจับก็ คุบ่แลเว้าขอโทษพี่น้องเอ้ยว่า
แม่น
โอ้กระดาษตัวอันนี้
แม่นคุบ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้
อันนี้ประตูบ่อันนี้นะ
โดยประตูเรือน้
โอ ตอนแรกคอย
เรือนมือ
ตอนแรกคอยคิดว่า ฝาอันใบตองอันนี้ที่เพิ่น
แม่น
บ่
สารทาตะกี้
คันว่าอัน
กระดาษ
พาไม่เหี้ยก็ยังว่าใครอยู่แล้วเนาะใครก่อนอันนี้
โอ้ แม่นแม่น
ผาไม้ผาไม้หยัง
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้
ฝากล้องโทรทัศน์บ่
บ่กอง
โดย
กล้อง
ขนมขนม
อืม
อืม
กล่องกระดาษ
สบายดีตู้
กองกระดาษ
เอ้าไผอะน่ะ
สบายดี
อ่าเอา
ไว้ดี
กล้องกระดาษเนาะ
โดยโดย
เขาว่าหมู่ว่าเฮือนเจ้าน่ะเฮือนอย่างไรลูก
เรือนกองกระดาษ
เอา
เฮือนกองกระดาษ
เขาหมูหมูเบ้ามันบ่
เคยมีหมู่เว้าใส่บ่
หมู่ก็คิดว่าชีเว้าหยอกหั่นแหละ
เคย
อืม
แต่มันผัดในความรู้สึกอย่างหนึ่งเนาะ
แม่น
มันกะ
กันว่ามาเป็นน้องนะเนาะ
แม่น
แต่เจ้าเจ้ารู้สึกแนวใดเวลาหมู่เว้าใส่อายบ่คือแนวใดล่ะ
อาย อาย
อืม
ให้น้อยใจเนาะ
โดย
แต่ว่าครูเพิ่นก็เพิ่นก็บอกคันเพิ่นฮู้
อืม
ครูเพิ่นก็ปกป้องอยู่ แต่ว่าความรู้สึก
อืม
เด็กน้อยเขาหยอกกันแต่ว่าความรู้สึกของน้องปลาบัด เฮาก็
มัน สิคิดว่าเขาเว้าอีหลีเด้เนาะความรู้สึกของน้อง
เฮาก็คิด คิดอายหมู่แล้วก็คิด
อืม
คิดน้อยใจแน่แน่เนาะแหละเนาะบ่มีเนาะ
โดย
เฮือนกล่องกระดาษ
ถือหมู่เว้าใส่เนาะคือตอนยังน้อยเฮาก็ โอ้ ก็อยากให้ให้หมู่เว้าใส่หมู่ดูถูกเนาะเป็นภัยภัยก็บ่พอใจแหละน้องเอ้ย
คิดอย่างหังมีคือกันแหละเนาะ
แม่นบ่มีไผคันว่าเลือกเกิดได้ก็บ่มีไผอยากทุกข์ดอก
อืม
มีไผอยาก เกิดมาแล้วบ่มีอยู่มีกินดอก
คำว่าเนี่ยว่าขอพรขอหนึ่งได้นี่ อยากจะขอพรยัง
อยากได้หยังที่สุดเนาะ
อยากขอพรได้ก่อนขอหนึ่งสินะ
ข้อหนึ่ง อยากได้ดิน
ในดิน
ได้ดิน
ในดินเลยสิเอาเกาะเฮือนกระดาษเท่านี้ไปปลุกใช่ป่ะ
โดย
อืมแน่นอนก็เป็นดินของเราเอง
โดย
เอา ดูดูเนาะ
ถ้ามีดินข่อยสิ ข่อยก็สิสละได้ ข่อยข่อยสิบ่ให้เอา กระดาษ ข่อยสิชื่อ
ผ้ากระจาดบ่ตุ
ผ้ากระจาดให้ไป อ้อมให้
มันยังสิดีกว่าตัวนี้เนาะ
แม่นอันนี้ผลมากับเปื่อยแล้วเล่นนี่
แม่นเปื่อยเละบ่เลยเด้อนี่เบิดเบิดเลยบ่อ้อมเบิดเลยบ่หรือว่ามีแต่ข้างนี้โอ้ข้างนี้ก็ได้ไอ้ผ้ากระจาดเนาะแต่ก็เก่า
คันว่าอันนั้นก็
กระจาดแต่เก่าแล้วนะ
ทางนั้นก็
ผ้ากระจาดแต่เก่าคือกันคู่บนได้ตุ
คุบ่เลยนะว่าง่ายๆก็คัน คันลมมาแห้งๆนี่ข่อยว่าบ่เหลือนี่ เพลินๆปิ้วไปเลยไปจัก
คำว่าลมมาพายุมาคำ พายุพัดไปเบิดไปอยู่ใช้จากบัดนี้
บ่รู้ บ่รู้
หมูไปอยู่ใช้
อืม ลมมาแห้งก็ พัดไปจักสิอยู่ไสเนาะ มาส้นแถวนี้แหละถ้า นี่เฮือนหลังนี้
เฮือนกับเฮือนเพิ่นเป็นที่ชนอะไร
ส้นถ้า
เฮือนมีเจ้าของไว้สิไปให้อยู่
เพิ่นเพิ่นก็หาไล่อีกติ
อ้าว
อ่าเนาะพี่น้องเฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
คันคันว่าฝนตกนี่บ่ได้รั่วบ่สะเฮือน
ก็หัวเป็นบางจุด
บ่เหลือดอกไปว่า
บ่บางจุดก็บ่
อืม
ถ้าตกแห้งๆบ่เหลือนี่
หัว
อื
กับน้ำสาดเขาพ้นสาดเขาแล้วนี่เนาะ
ม
ขนาดเฮือนข่อยนะเฮือน ข้างหงชีนะ
มันเวลาติ
เฮือนแน่นชำใดเพราะว่าฝนแห้งๆมานั่น
ยังหัวติ
ได้หาเอากระชาบตรงอึกกระทึกกลางเฮือนนะ
เออ
เพดานกระซึม
โดย
นี่นะ
แฮงกะเต็กติ
โอ้ย
แฮงบ่อยากเว้าเลยพี่น้องเอ้ย
บอกอยู่ว่า ดีแต่ว่าบ่ลมพัดไปกันเนาะอย่า เคยบ่ยามลมมาแหงพักพากันอยู่ใช้ลมมาแหง
ก็ลมมาแห้งก็พากันอยู่นี่แล้วบ่ได้ไปไสละ
อืม อยู่นี่
อยู่
อืม
แต่น้อยจนใหญ่มันนี่คือสิเจอหลายเทื่อแล้วเนาะ
ใน แม่น
พายุมาเนาะ
ลมมาแห้งก็พากันอยู่นี่
เปียกเบิดบอกเครื่องกันเลย
เปียก
มองเปียกบ่เปียกแล้วเนาะ
อืม
ต่างเอาฝนเช้าแล้วก็ติ
อืมตอนเช้าก็ตากอ้าง
เออ บัดยามฝนก็ให้กลัวอยู่กลางทะเลน้องว่ะ
อ
มีน้ำขึ้นมาพี่
ืม ท่วมมาเลยบ่มันต่ำเนาะ
แล้วก็พวก
ท่วมมาได้ละลาดหมดเลยแหละแถวนี้
อืม
ก็อยู่ทะเล
มันต่ำเนาะมันต่ำ
มันต่ำเพราะน้ำมันลงมาแต่ปีเด้
หมู่กะลิ้นนำเฮาอยู่บ่ไปโรงเรียน
ลิ้น
อืม อันว่าหมู่เห็นว่าบ่มีแล้วบ่ลิ้นนำเฮา
ลิ้น
ลิ้นอยู่เนาะ
โดย
มีหมู่จักคน หลายอยู่บ่หมู่เจ้า
ก็พอประมาณสิบคน
หมู่ในห้องเรียนบ่
อืม สิบคน สิบคนเนาะพี่น้อง
วัยรุ่น
ประมาณสิบปลายคน
อืม
มันมีบางชั้นนำ คนละชั้น
อืม
คนละห้องนะ
คนหงคนละสั้น
คนคนละแบบว่าแบบว่าเพิ่นอยู่มหนึ่งเพิ่นอยู่มสองแล้วก็หมู่
โดย
ปห้าปสามนี่เนาะ
ก็อยู่ อ่าอยู่ม
ม.
ตาม
หนึ่ง
มสามมสี่
ลำดับ อืม
สิบ่
ม.หนึ่งนำ
มหนึ่งนะ
อืม
น้องปลาจีนเว้าไทยได้บ่เว้าเป็นบ่เว้าภาษาไทย
เป็น
เป็น
เป็นแน่เนาะเบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะ
อืม
อืม
ก็สิคือเฮาได้เฮาก็บ่ได้เฮียนแต่ว่าเฮาเป็นย้อนเฮาเบิ่ง
<laughs> แม่นเราเคยฟังเนาะ
เป็น นำเบิ่งละคร
ลองลองเว้าเบิ่งดูนี่ยกตัวอย่างคืออันพอซิดเพิ่นเอาเขามาให้นี่ตัวซิดเพิ่นเอาเขามาให้นี่คันขอบใจเด้อภาษาไทยเพิ่นเว้าแนวใด
ขอบคุณ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
ถ้าเป็นผู้หญิงเด้อล่ะ
อืม มีหางเสียงนำเนาะ
อืมต้องมี
แม่น
ขอบคุณค่ะ
ค่านำ
ถ้าผู้ชายก็ครับ
อ่
อ่า
อืม
าแม่น
นี่ก็เจ้าก็ว่าขอบคุณค่ะเจ้าจะเป็นผู้ชายบ่หรือผู้หญิง
แม่น
อือ เป็นผู้หญิง
<laughs>
ต้องขอบคุณค่ะเด้อ
อืม
อ่าขอบคุณค่ะแล้วก็ยกมือไหว้เนาะนกเดอาจารย์ก็สอนอยู่บ่ไปโรงเรียน
อืม อืม
คัน
สอน
นี่
คันเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดแนวใดคันเห็นผู้ใหญ่
สบายดีบ่
อืม สบายดี
อืม
อืมมันคือภาษาไทยเนาะ
สบายดีภาษาไทยเพิ่นเว้าแนวใด
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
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 แม
อ่าอย่าลืม่ค่ะเลยเนาะตัวเป็น
อ๋อ หาง
เราต้องเว้า
ผู้หญิง
เสียงหางเสียงเนาะอย่าลืมหางเสียง
ม่วนๆ สวัสดีค่ะพ่อตุซีดจังซี่
ครับ ข้าจะเป็นก็สอนเฮียนอันนั้นแม่ก็ได้แม่อะไรให้ไปอยู่ไทย
แม่น
อืม
ยังไทยดุนเนาะ
แม่เล่าสุพังเนี่ยบ่พอคนไทย
เว้าอยู่ คันแนวถามได้แหละ
คันถามคันบ่ถามแล้วก็บ่
โดย โดย
อืมต้องถามเราเนาะ
หมู่เฮาได้หมู่เฮานี่ฮู้อยู่บ่ว่าเฮาเป็นคนไทยนะอันเฮาเป็นลูกลูกพ่อเฮาเป็นคนไทยหมู่นี่ฮู้อยู่บ่หมู่เฮียนกัน
บางคนก็รู้ บางคนก็บ่รู้
เครื่องไปโรงเรียนนี่ล่ะมีจักโต
มีตัวหนึ่ง
มีโต
บัด
มีชุดหนึ่งบ่
เดียวหนึ่ง
ชุดเดียว
อืมชุดเดียว
จนฮอดทิศหนึ่งเลยใช่
โดย
ชุดเดียวก็มันอายนั่นนะมาให้นั่นแหละ
เอา
ไม่ อืม
ไผเอามาให้
ก็เป็นสองอายเรื่องก่อนจี
ตุเวียงบ่บ่เวียงบ่
โดย
มาเวียงชัย
โอ้บ่เวียงชัย
ใจเกินร้อย
ใจสองร้อย
ใจเกินร้อย
เออเกินร้อย
<laughs> วีสอง
มีสองรถข่อยตันทางไปจักอันนี้
อื ม
สิล้มอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้
ล้มอยู่ละวะ
ล้ม
ได้
บ่ลม
ลมบ่
นอน
ลมบ่
ล้ม บ่ล้มก็ต้องล้ม
บ่ลมก็ต้องลมห้วยถูรถกันได้ลูก
<laughs>
บ่ลมก็ต้องลมพอ
ลมก็ต้องลมเนาะ
มีกระจายเสียง
เอา
สุดนุ่งลิ้นนี่เด้ใส่ละ
ลมบ่ลมก็ต้องลมเพิ่นว่า
โดย
สมมุติเพิ่นมาหาเอาแว่นรถข่อยได้ซะ
<laughs>
อืม มันก็ลอก
มันก็หัก
อืมมัน
อืม
กระรอก
ก็เลาะ
เออ
ถลอก
สุดนุ่งลิ้นเจ้านี่มีจักชุดซะ
ชุดน้องหลิน
ชุดกีฬาเจ้านี่ชุดเจ้านุ่ง
ฮอดอยู่บ่หาสุด
เสื้อผ้า
ฮอด กีฬามีสอง
หาสุด อื
อืม
ม
ปึ้มบิ๊กชอเด้มีหลายอยู่บ่
กีฬา
มี มี มีอยู่
มีอยู่บ่หลาย
บ่หลาย
อืมมีจักหัว
ก็ครบวิชา
อืม
พากันกินข้าวแล้วบ่
ยังขอยังบ่ทันกินเอามา
มีห่อส้มสองห่อ ห่อส้มยังอยู่ลูก
บ่จัก
ผสมปลาปลาตอง
ของ
โอ
เฮ็ดเอง้บ่
สมบัตอง
ชื่อเอา
สนิทเอาหาย
มีสองห่อนี่ว่ากินเที่ยงบ่นี่
อืม
โดย
อ้าวนี่ข้าวเที่ยง
เนาะ
ก็ละห่อกับลูกบ่นี่
โดย
อืม
<laughs>
ข้าวเที่ยงอะนะพี่น้องเอ้ย
เนาะสองห่อพี่น้อง
อืมผู้ชายก็สิให้ทางไอ้ตุสิทธิ์อ่าไอ้ตุคำกับ
โดย
ศิลาเพิ่นคุยกับน้องเพิ่นเนาะ
บ่มีกับบ่มีอันนี้เนาะบ่ลงนำกันก่อน
โดยโดย
อ่ะจังได๋ก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อ
สามคน
<laughs>
สู้ต่อไป
อืม
บ่ต้องอายเนาะเฮาเกิดมา เฮาก็ต้อง สู้ถึงสิบ่มีก็
สู้ต่อไป
แม่น
เข้มแข็งได้เป็นคน
เป็นกำลังใจ
แม่
เข้มแข็ง
ให้เด้อล่ะเด้อ
เก่งแข็ง
อืม
เห็นได้เพิ่นสีลาเลยสบายดี
เฮได้
มือได้สามมือ
มือได้หลาย
มือเลยลูกเอ้ยสวัสดีค่ะแล้วก็มือเห
สวัสดีค่
เอ
รอ
ะ
อเก่งๆเนาะเอาเอาเอาคุยจักหน่อยหนึงเฮากันเนาะ
อืม เอาเลย
แม่น
อืม
นะ
อุแองคุน้ำนี่บ่ได้มีบ่ เฮาตักน้ำมาไว้นี่
เนาะ
คือบ่เห็นเนาะ
ก็คือบ่เห็นเนาะ
ข่อยก็ว่าอยู่
แม่นอยู่
ใส่ได้แล้วก็ยา
ทั้งหลังหันบนอาบน้ำ
เออสอง
อืม
ใส่ได้แล้วก็ยาคู่ก็มี
อันนี้บ่
ถึง
ในแดดไปสิก็อาบเลยอาบแข่งแดดเลยบ่อน
เนาะ
อาบแกงแดด
คือใดนี่ขอน้ำเพิ่นบ่น้ำน่ะ โอ
ขอน้ำเพลิน้
ไฟก็แม่น
ไผ่กับแมนของเพลินหมด
อืม ถ้วยบ่วงนี่คือบ่เห็นเนาะมีไว้
ตัวบวงก็อยู่อยู่เทิงพี่
เอาหม้อมีใบเดียวนะบ่หม้ออันเดียว
โดยหมอก็มีใบเดียวหมอแกงก็ใบเดียวหมอหนึ่งใบเดียว
เอา คุยังแฉะน่ะมาเข้า
อืม
อันนี้คู่มาเขา
อืมพี่น้องเอ้ย หม้อใบ หม้อกระใบอย่างละอันอย่างละอันเนาะ อ่าคือ ยังดีเดี๋ยวมีหม้อหนึ่งหุงข้าวหนึ่งข้าวน้ำอยู่ ครัวก็แบบให้ไว้หันเลยเนาะแต่ว่าล้างแล้วก็
โดยไอ้นะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
อย่าง
เออ
แนวกินนี่ แนวกินแบบว่า แนวอีหลาอยากกินแน่แต่บ่เคยได้กินจักเทื่อนี่มีหยังเด้อเคยบ่
คิดอยากกินนี่เนาะ
เคยคิดว่าโอ้ยอยากกินแต่แบบเห็นแต่หมู่กินแต่เราบ่เคยกินจักเทื่อ
คิดบ่ออก
เอ้า
แต่ว่าเราเห็นหมู่กินแล้วจะอ่อนหมู่แต่ว่าเราได้แต่
ชุดจอกชุด สิ้นดอกสิ้นดาบริกินเนี่ย
เบิ่งหมู่กินบ่เคยกินบ่สิได้
บ่บุญบ่เคย
แต่เกิดแต่เกิดมา
โดย
อืม
เออ แต่เคยเห็นอยู่บ่
เคย
บ่เคยกินจักเทื่อ
กินแล้วบ่มีเงินสิ
เคยเห็นในใช้ในทีวีบ่น่ะ
โดย
อยากกินอยู่บ่ไอ้ล่ะ ฮะ
โดย อยาก
บ่เคยกินจักเทื่อเห็นแต่หมู่กิน เห็นแต่หมู่เว้าสู่ฟังสิว่า เคยบ่เคยคัดแม่พาไปกินแน่แม่เอ้ยอยากกิน
บ่เคย
เพิ่นก็ฮู้ว่าบ่มี เนาะเพิ่นก็
แม่น
บ่ได้ว่าไป บังคับแม่เนาะ
โดย
แต่ว่าบ่เคยกินคิดอยากกิน
เคยกินคิดอยากกินอยู่บ่ได้สิบ่บังคับแม่ดอกแม่บ่มีเด้ บังคับผม บ่มีเงินพาพาไปคือเก่าแหล้ว
มันจักความแหน่เนาะอันเนาะ
แม่น
คำว่ามีเงินสมมุติว่ามีเงิน มีเงินสามแสนหรือว่าสี่แสน ให้หลาเลือก ไปซื้อข้าวมาไว้กิน กับไปกินชิ้นดาดอีหลาสิเอาตัวใด
เอาข้าว
เขา
เลือกเอาข้าว เลือกเอาข้าวไว้กิน คือบ่เลือกกินชิ้นดาดแต่เราบ่เคยกินจักเทื่อ
เอาข้าวดีกว่า
ข้าวไว้กินดีกว่า
อืม
ผิดในหลายมือเนาะ อ่าดีดีพี่น้องเนาะ
จากความเนาะ
ถือว่าจะความกัน
ความเนาะ
เพียงแต่ว่าเลือก
เนาะ
แม่น
บ่ได้เนาะ
แม่น มือนี่ก็ไปโรงเรียนได้มือนี่เนาะ
โดย
ไปโรงเรียนเหมือนวันจันทร์
เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์หยุดเนี่ยเด้
อืม
วันจันทร์ไปโรงเรียนขี่รถถีบเจ้านั้นบ่ไป
ยัง
ย่างไป
ย่างไป
เอา
มันบ่ได้ไกลบันไดบ่แหละ
บ่ได้ใกล้ความทง
ออกออกออกไปนอกนี่ไกลเติบบ่
อืม
คันในหนทางก็ ไกลอยู่
ต้องลัดไปบ่
ก็ใกล้แล้วเผื่อมันเวิร์กเด้เฮาก็ลัดออกไปทงไว้นี่นะ
ลัดเอา
โดยลัดเอา
ใกล้ๆนี่
ไกลเติบ
ไกลเติบเนาะ
นี่
หมู่กับย่างน้ำลายคนอยู่หรอวะ
โดยโดย
อืม
โดย
ไปแบบแดดๆนี่สิบ่
มีอยู่
ไปแต่แดนนะ
ไป
ตอนเที่ยงย่างมา
โดย
ตอนเที่ยงยัง
แข่งแดด
แดงแดดมา
มา
คันจ้องบ่มีบ่
อืม
บ่มี
อ๋อคันจ้องก็บ่มีแข่งแดดมาเลย
เสื้อคลุมหัวมาเลยเนาะ
ใส่เสื้อแขนยาว
เอาเสื้อแขนยาวมาเลย
อืม
แต่ผิวพรรณเพิ่นงามได้ทุกคำ
เกี่ยง
หน้าเกลี้ยงมาลั่นอยู่เนาะ
อืม
แม่เนาะเพราะว่าอย่างน้อยพี่น้องเลยเนาะกำลังขึ้น หน้าตาผ่องใส เอาเอากะประมาณนี้เนาะ รบกวนน้องเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยก็มายินดีนำที่ได้
แม่น
เข่าหนึ่งกระสอบได้ไหมเนาะก็คือ
โดยโดย
ยินดี
สีบรร
สิย่อเขาได้บ่
ดีใจนำ
บรรเทา
ไว้ใช้บัดนี้เขา
ละลายมืออยู่ อย่างไร
ตู้สีลาดตู้คำได้สิได้ย่อเขาให้
อันนี้เอาขึ้นให้บ่อ่ะ
อ่าได้ได้ได้
โอ้โอ้ตู้
เปิดเปิด ไม่ยัง
ขาดได้ฮะ
อ่ะตู้เจ้าย่อขึ้นเด้อ
อ่าอ่าอ่า
มาไปจับกล้องให้
นะยำออกก่อน
ย่อโปงไว้นึง
อืมเพราะว่าน้องเพิ่นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเพิ่นย่อ
เพิ่นย่อบ่
แม่น
บ่ได้เลยนะ
ได้ได้อค่ะ อย่านั่งได้อยู่ในเขามันแดดกะเอาย่อเตียงมานั่งอยู่นี้
อืม มันฮ้อนเนาะ อยู่ห่มอยู่ห้วยเลยได้เฮ้ย
ฮ้อนได้อยู่ใน ช็อกได้เฮ้ย
อืม
ยามฮ้อนครับ
ปงไว้นั่นแหละเดี๋ยวขอย่อเองก่อน
เห็นบ่
อืมเดี๋ยวลากเข้าไปเองเนาะ
อย่าลืม โดยโดย
เออเอาเอาเอา
แม่นเฮือนกับมึงเนี่ยทุกคำเป็นงูทุ่งตรงอยู่
เอา ใช้ถูก ป้า เนาะมึงนี่
กลางนอนอยู่ว่ามุ้งนะ
เอาถูก
เวลานอนกลางมุ้งอยู่บ่
อืมถูกพี่น้องขออนุญาตเด้
บ่ได้กลางฮอนมุ้ง
อเนาะยุงบ่หลายบ่
บ่หลาย
เอา
มื้อนี้นะผู้ปงปงอยู่หั่นน่ะ
เนาะ
จะนอนเรื่องนี้บ่จะนอนน่ะ
อืม
นอนตัวนี้
โอ้ฟังอันนี้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะก็ประมาณนี้ ให้กลับก่อน
แม่นแม่น
สบายดีสบาย
สบาย
อ่ะ
ดีแม่
ดีสบายดี
สบาย
โอ
สบายดีสบายดีเนาะ
้โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
ก็คือสิประมาณนี้
เดี๋ยวเรากลับก่อนเด้อ
ข้างนี้ยังเป็นผ้ากระจาดเนาะพอได้ผ้ากระจาดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็โอ้พี่น้องผ้ากระจาดข้างเดียวเนาะอันนี้ ทางนี้ก็เป็นกองกระดาษพี่น้องเอ้ยกองกระดาษ กองกระดาษปิดไว้ชื่อเนาะ อืมผ้าไม่ไม่กระจาดสองสองสองด้านพี่น้องเอ้ยด้านนี้กับด้านนั้นเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เดี๋ยวเนาะอัปเดตให้เบิ่ง ทุกคำก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกการที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำในต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของทุกคำไปเนาะก็ขอบคุณขอบคุณในหลายๆพี่น้องพากระจาดมีแต่ฟังนี่เนาะ อ่าหมอกับใบเดียวพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคทุกคำก็คือจะขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง